มื้อนี้ก็มาเบิ่งมันเด้อครับพี่น้องสุดยอด โอ้ยมันงามคักปีนี้ ที่เด็ดเลย ย่านล่มอยู่พี่น้องเอ้ย มันสิบ่ได้มาสางใบออกเพราะมันงามหลายนี่ จังน้อยก็แตกง่าออกนี่ก็ โอ้ย งามโพดบ่ได้ ก็มันงามโพดเขาสิเฮ็ดจังไดผู้ใดบอกกันผู้ใดรู้จักบอกให้เด้อพี่น้องเอ้ย หักยอดมันไว้บ่ มาเบิ่งมันพี่น้อง มันเขาปลูกไว้ก็ได้ประมาณสองเดือนแล้วเลยครับ มาเบิ่งหัวมันบาด วดเบิ่งหัวมัน อืม หัวใหญ่สิ ต้นอีโป้เลย มันใช้ได้ดึงเลย หัวทุนครับพี่น้องหัวทุนหัวใหญ่ ได้การต้นซ้ำนี่ก็หัวใหญ่นะพี่น้อง สุดยอด